สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินพามาดูข้าวนะครับ ข้าวยามเย็นนะครับ ข้าวตอนเย็นนะครับ เนี่ยครับ อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับ ออกรวงแล้วครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่านะครับ อากาศ เริ่มจะหนาวแล้วครับ น้ำยังมีอยู่นะครับ มาดูไร่นี้ครับ ใกล้เหลืองแล้วครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ครับ กลมงวง น้ำเต็มเลยครับ นี่ไร่ข้าวครับ ประมาณ10 ไร่ ปีนี้น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำดีปีนี้ น้ำไม่ท่วมด้วยครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นไร่มันนะครับ ไร่มันสำปะหลัง นะครับ มีอยู่6 ไร่ครับไร่มันสำปะหลัง ไปครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะพาไปดูสระน้ำนะครับ ตอนแรกๆไม่มีน้ำเลยนะครับ ฝนตกมาใส่โหน้ำเต็มเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ เรามาถึงแล้วครับสระน้ำ เนี่ยครับ ตอนแรกไม่มีน้ำเลยนะครับ นี่น้ำเต็มเลยครับ สระนี้ก็น่าจะลึกอยู่ครับ อยู่3 เมตรนะครับ ปลานะครับ มาจากไหนไม่รู้ มากับน้ำ นะครับ ด้านข้างๆก็จะมีต้นกล้วย ต้นมะม่วง ต้นฝรั่ง ครับ ฝรั่งก็กำลังออกลูกครับ ส่วนตรงนี้ครับ ต้นมะขามเทศนะครับ ปลูกไว้2ต้น ครับ กำลังจะเริ่มใหญ่แล้วครับ มะม่วง มะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นน้อยหน่าครับ อันนี้จะเป็นต้นไผ่ครับ ต้นไผ่ซุงครับ นี่ครับ ไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ครับ พ่อเพลินพามาดูแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ